อีที่2บทที่5เอวมัมเมสุตังเอกังสมยังพระควาสกเกสุวิหารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหัตตาพิคูสังเคณะสัตทิงปัญจมาเตหิพิคูสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศใสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปติตาโหติภควันต่างทัศนายาพิคูสังขงันจอัตะโขจะตุนังสุทธาวาสก,กายิกานาังเทวานางสเตเอต ทหโหสิอัญโขพระควาสเกยสุวิหารติกะกะปิลาวัตทุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขูสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิพิกุสเตหิสัพเพเหวาอารหันเตหิทัศัหิจโลกทธาตุหิเทวตาเยผู้เยนะสันนิปตตาหติพระควันตังทัศนายภิกูสังคจะยันยูนะมายัมปิเยนะพระควาเตนุปัสสังกาเยสังกัเมยามะ ปุปสังกมิตว,วาภควาโตสันติเกปาเจกคาถาพาเสยยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามภระวาปุริโสสัมมิชิตังวาพาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาพาหังสัมมิเฉยยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราชิตาภควาโตปุราโตาปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควตาตังอภิ ว่าเทวตาเอกมามตังอตังสุเอกมามตังทิตาโกเอกาเทวตาปะควโตสันติเกอิมังข่าถาังอภาสิมหาสมโยวปะวะนัสมิงเทวากายาสมักขาอาคัตัมมะอ,อิมังธรรมสมยังทักกิตาเยวะอัปปา จิตตสังคติอ <te le> ัตโคอปราเทวตาพระวโตโสันติเกอิมังอัตคาถังอภาสิตตะพิกวโวสมาทะห่างสุจิตตังอัตโนตุชุกกลงอุชุกกะมะกลางสุสารถทวิวเนตายนิขหิตตวานเทียานิรักขันติปันธิตาติอัตโคอัปราเทวตาพระวโตโสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชตวาขีรังเชตวาปริขัง,ขงอินทขีรังโอหัดจากมาเนชาเตลันติสุทาวิมาาจากภูมตาสุทันตาส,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 สูนาคาติอัตโคอปราเทวตาพระวโตวสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสรารนังคาตาเสนเตคามิสันติอปา,ายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติ อัตะโขภะควตาภักพิขูอามันเตสีเยปุเยนัพิกเวทัสสสุโอกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโพติตถาทัดตังทัศนายาพิขูสังคันจะเยปิเตพิคเวอเหสุกอติตตมัฐานังอัหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะควันตานังเอตับปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเว ภวิสันตอนาคาตามัฏฐานังอาหารหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัเป,ปีภระควรตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปาิตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกเวเทวกายานางนามานิกิตติสามิภิกเวเทวกายานางนามานิเทสิสามิภิกเวเทวกายานางนามานิอังสุาธาสาธุกังมาสิกโรธาพาสิสามิติ เอวัมพันเตติดโขโเตพิขูพคะวะโตปัจัโสสุภคะวาเอตทะโวจะสิโลสิโลกะมานุกัสามิยัตถภุมมาตทัสตตทัสตาเยสิตาคิริคัพพลังไปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสารีนาโลมะหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานาสาสุทธาวิปัสสนะ มาราวิลาพิโยปจเสเต,ตยตวาวเนกาปิลวัฒเวตโตอามันนตยิสัทธาสาวเกศาสนระเตเท,ทวกายาภิกันตาเตวิชานาทาพิจุวเตจะอาตปะมกะรูกสุตวาพุทธศาสนงเตสัมปะปาระปาตุระหูยานังอมนุสอมนุษณา,าทัสนังอเปเกสัตมทัทคุง สหัสสังอัฐสัตตลิงสัตถังเอเกสหัสสานังอมนุษย์สานมัตถสูงอปเปเกนันตะมัทธคุงทิสาสัพพาพุทธะหุงตันจัสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานะจักคุมาตะโตอมตยิสัทธาสาวเกศาสนิรเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชานาถิพิโคโวเยโวหังกิตยิสามิชิราหิอนุปุปโส สัตสหสาวะยขาภูมิมากาปิกาปิระวัตถวาอิทิมโตชุติมโตวนาวโตยัสสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิคูนังสัมมิติงวะนางสัตสหสาเหมวัตายักขานานตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนาวโตยัสสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิคูนังสัมมิติงวะนางอิเจเตโสระสัตสหสาวะยขานานตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนาวโตยัสสัสสิโนโมทัมนาอภิกามุงพิคูนังสัมมิติงวะนางเวส เวสามิตาปัญจสตายักษานันะตะวานิโนอิทิมาโตชุติมาโตว,วนาวันโตยัสสินโนมุทามานาภิกรรมงพิขูนางสัมมิติวนางกุมพิโลลาคาชัิโกเวปุลัสสะเวเนสนางพิญโยนางสตาสหัสางยักขานางปะยิลุป,ปาสติกุมพิโลลาชากิโกลาชากหิโกสโสปาคาสมิติวนาง <c oughs> ปุรินมันจัดที่สังราชาทัตตะโถ ปภาสาสติคันทภานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปิตาสะพระหวอินทรรมนามหาหผลาอิทิมโตชุติมโตวนาวันโตยัสสิโนมุทธามนาอภิกามุภิคูนังสมิติงวนังทักขินันจที่สั่งราชาวิรุณโหตประสาสติคุมพาทันขุพันธานังอธิปติมหาราชายัสสิโสพุทธาปิตาสะพระหวอินทรรมนามหาหผลาอิทิมโตชุติมโตวนาวันโตยัสสิโนมุทธามนาอภิกามุภิคูนังสมิติงวนัง ปัญชิมันจัติสังราชาวิรุปโภคโหประสาสติอาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสะพะหะวอินทมานามาหผลายติมันโตสุตติมันโตวะนวันโตยัสสิโนมุทธรรมนาภิกรรมุงภิขุนางสามิติงวะนังอุตตะจะอุตตะลันจัติสังราชากูเวโลตประสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสิโสภุตาปิตัสสะพะหะวอินทมานามาหผลายติมันโตสุตติมันโตวะนวันโตยัสสิโนมุทธรรมนาภิกรรมุงภิขุนางสามิติงวะนังปุริมา ปุลิมะทิสังทัตตะรัตโถท,ทักขีเนนะวิรุณหะโกปิปัชชิเมนะวิลุปะโคกูเวโรอุตรังทิสังจตัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทันละมานาอัทังสุวเนกาปิและวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจันิกาสัทธามายาปุเทนทุเวเตนทุวิตูจจวิตูโตจัสสะหะจันถโนกามาเสโทจักกินุคันทุมิคันทุจะปะ ปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุเจจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตะเสโนจากคันทัพโคจโนราชาชนโนสโออากูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทับพาสหัสลาชุพิโมทนัมานาอภิกามมุงพิกูนังสัมิติงวนังถาคูนาพระสานาคาเวสาลาสหหตัชากา กัมลาลัสตระราอาคูปายาคาสหายาติพิยามุนาทตรัฐาจะอาคูนาคาเยยัสสินโนเอระเอราวัโอมหานาโคโปสาคาสมิติงวาังเยนาคาลาเชสหาสาหะรันติทิพาธิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหาจะววายาเตวนมัจฉพัตตาจิตราสุป,ปันนอิติเตสนามัง อภยันตทานาคาราชานมาสีสุปันนมาโตเขมะมะกาสิพุทธโธสันหาหิวาจาหิอุปะหะยันตานาวนาคาสุปันนาสลณะมะกังสุพุทังชิตาววาชิระหัตเธนะสมุดทางอสุราสิตาภารโตวาสววเสเตท,ทิมตตยัสสิโนกาลคันชาภิสมาอสุรา ฐานะเวคษาเวปจ,จิตติสุจิตติจะปะหาราธโธมนูจีสหสตันจาพลิปุตาน,นังสเพเวโรจะนามกาสันนายิตวาพลิงเสนังดาบุทัพระมุปปาขมุงสมโยธานิพัทันเตพิขูนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชว,วายโยตัฏาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโาสโมจะยัสสา สหเมตตาการุณากายิกาอาคูทเทวายาสัสิโนทเสดทศธากายสัมเพนานัตตะวนิโนอิทิมโตชุติวันโตวันนวันโตยาสัสินโนโมทมานาอภิกามุงปิขูนางสัมมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหดีจะอสมาจะตูเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคุปุลิกิตาสุริยสู ปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตานักตานิปุรคกิตาวาอาคูมันธภะลาหากาวาสูนังวาสาวโวเศโทสโกปะขาปุลิทโธทเทททสเตสะธากายาสัพเพนานัตตะวเน,น,นโนอิทิมันโตชุติมัโตวนวันโตยัสสินโนมุทะมนาอภิการมุงพิกูนังสัมมิติงวะนังอาถากูสหภูเทวะเทวาชาละมักขิสิขาริวะอริทกาจะโลชาจะอุม,มาภุพะ นิพาสิโนวารุณาสหธรรมะจะอจจุตตาจะอเนชกาสูเลยะลุจิลาอาคูอาคูวสะเนสิโนทเสดทศาตากายาสเพนานัตตะวนิโนอิติมโตชุติมโตวนาวโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังสมานามหาสมานามานุษามนุสุตมัตคิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคู พระรโยเทวาเยเจจะโรหิตวาสินโนปรารคามหาปราคาปราคาอาคูเทวายัสสินโนทเทศธเดรสาธากายาสาเพนานัตตะวัน,นิโนอยู่ที่มันโตชุติมันโตว,วันาวันโตยัสสินโนมทมานาอาภิกรรมุงพิขุนสัมมิติงวนังจุกากากรุณาอารุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาตะคยหาปามโมกาอาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหารคาชา มิสกาจะยัสสิโนทะนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทเสเททสาทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมโตชุติมโตว,วนาวโตวยัสสิโนโนทามานาอภิกรมุงคุนังสัมมิติงวะนังเขมิตาด,ด,ดุสิตายามากตกาจะยัสสิโน,โนลังพิตกาลามาเสถาโชติมานาจะอาสวานิม,มานะราติโนอากู ถาคูบาละนิมิตาทเทเสติเทสา,าทสา,ากายาสาเพนานาัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาว,วันโตยัสสินโนโมทัมมานาอภิการมุงพิคูนังสัมมิติสัมมิติงวะนังสเสถิตเทวะนิกายาสเพนานัตตะวนิโนอามันวะเยนะอาคันจุงเยจันเยนสทัทิสาสหาปวุทธะชาติมัคคีลงังโอคตินะมะนาสวังทักเขต ทักเขโมคะตารังทนาคังจันทังวะอสิตาติดต่งสุพรมมาปรมัตโตจปุตตาอิท,มอทิมตโตสหฉะฉนังกุมาโรติโสจะโสปาขาสมิติงวะนังจะหัสพรม,มะโลกะนังมหาพรมพิตติติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเศธะอิสราอากูปเจกวะสว,วัติโน เตสสันจะมัชโตอาคาดหาดิโตปาริวาริโตเตจเพอภิกันเตสินเทเทเวสพมเกมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหาสัมันทียังเอทะคันหาทะพันทตถะลาเคนะพันทะมัตถวสมันตาปาริวาเรทะมาวมุจิทะโกจินังอิติตัตถะมหาเสนโกันหาเสนังอภป สยีปานินาตะมะหัตจ,จะสลลังกตาวาเพลระวังยถาปาวุสโกเมโคลทะนัตยันโตวสวิชุกโกตตท,ทาสโสปัจจุทาวติสังกุธโธอยะอาศยังวเสตันจะสัพพังอภิญยญยา,าวะวะกิตวาจักคุมาตโตอามาตะ ยิสัทธาสาวเกศาส,สนระเตมาลเสนาภิกันตเตวิชานถาภาิกโวเตจะอาตปะมกระลงสุตวาพุทธะสัสาสนังวิตาราเคหิปก,กามุงในสังลมาปีอิชยงสัพเพว,วิชตะสังฆามาหยาติตาเจสสินโนโมทันติส,สหะปุเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ